เอาละครับก็สวัสดีด้วยนะครับวันนี้พบกับ Truppelo Two แล้วนะครับแล้ววันนี้เราก็จะมา เราก็จะมาส่งผู้โชคดีรายชื่อ team uhc นะครับเป็นครั้งสุดท้ายนั่นเองนะครับเพราะว่าผมเปลี่ยนแบบใหม่ก็คือ ผมเปลี่ยนเป็นทีมแดงกับทีมน้ำเงินเท่านั้นนะครับแค่นี้ครับแดงกับน้ำเงินแค่นี้นะครับผมเลยสุ่มใหม่อะถ้าแรก แดงเลยนะครับ คนแรกก็คือเอเลนนะครับ E I N นะที่ครับที่ผมพูดนะครับต่อไป ไทคุงไวทีนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ซับพิโลนะครับนั่นคือได้อยู่ทีมแดงนะครับอ่าต่อไปทีมน้ำเงินนะครับก็คือที่เหลือทีมน้ำเงินเหมือนไม่ต้องพูดถึงก็น่าก็มีเอ่อจี้คุง ภูมิแล้วก็ Pe shotguntv นั่นเองนะครับ เอามาทำไม แป๊บนึงครับมันรวน ก็คือนะครับก็คือตอนแรก ผมก็ทีหลังที่บอกไว้นะครับก็คือ ทีมแดงผม อีเอเลนแล้วก็ไทคุงนะครับ Pe shotguntv จี้คุงภูมิ อยู่ทีมน้ำเงินนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สำหรับสวัสดีครับ